โอเคครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะ วันนี้ก็ มาพบกับผมทีอีกแล้ว วันนี้ก็จะมารีวิว skin ตัวของ Crazy Box วัน เอ็กซ์ และ The Guy Cherokee ครับ ที่ได้จากแบบ Floor Escape ทู ครับ โดยที่ช่วงแรกผมในตาของตานี้ผมก็นั่งปั่นไฟนี่แหละ แล้วก็พอเจอฆาตกรแล้วก็ฟันอากาศให้มันดูไปหนึ่งที ซึ่งดีขนาดไหนที่มันไม่มาไล่ผม โอ้ยรอด ครับถึงฆาตกรมันไล่มันมาไล่ผมแล้วครับ แล้วก็ผมก็ได้วิธีคนที่ฉลาดเขาชอบทำกันครับ ก็คือฟันอากาศให้มันดูครับ แล้ว ไม่คิดว่ากูจะรอดเหรอ กูถามจริง ถ้ากูรอดคงแปลกอะ เฮ้อ กูตายสิ โอเคครับ อีก skin หนึ่งก็คือ วัน เอ็กซ์ วัน Crazy Box ซึ่งผมบอกเลยนะว่า skin นี้โคตรเท่โคตรตึงพวกมันอันตราย ก็เอ่อช่วงแรกๆมา บอกเลยว่าผมปา เป็นใส่เกรดแล้วก็ เอ่อมันโดนได้ไงวะนั่นน่ะ อันนี้ผมลุ้นไปกับทุกคนนะเพราะผมตอนนี้ผมจำไม่ได้จริงๆว่าผมทำ ทำอะไรบ้าง โอเคครับเกรดเขาเลยจะตายแล้ว โอ้ไม่นี่หว่า อ้าวโอเคอันนี้จะตายของจริงละ เรียกได้ว่าผมรอบกลับแบบไม่ปล่อยเลยนะ คือตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมน่าจะจริงจังนั่นแหละตอนเนี้ย เพราะว่าตอนนี้แบบ คือมันพวกคน toxic อะ คือเข้าใจพวกคน toxic ใช่ไหม คือมันค่อนข้างจะบางคนอะมันค่อนข้างจะ toxic ทำให้ผมแบบหัวร้อนเนี่ยอยากแก้แค้น ก็นะครับคลิปนี้เป็นคลิป <coughs> โทษทีนะครับคลิปนี้เป็นคลิปคั่นประจำสัปดาห์นะครับก็คืออาทิตย์ที่ผมไม่ได้ ลงคลิปอะก็เพราะว่า ผมอะมานั่งเล่นทำ skin ในพวกนี้อยู่ ก็ขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปมานานเลย ก็ต้องหนึ่งอาทิตย์เนาะ คิดถึงกันไหมล่ะ <laughs> ผมก็เลยมานั่งทำ skin อันเนี้ย จนได้มาแล้วผมก็มานั่งอัด คือผมจะบอกว่าให้ภาพมันเป็นตัวบรรยายไปแล้วกันนะเพราะว่าผมก็จำไม่ได้แล้วแล้วก็ ตานี้มันค่อนข้างมีรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะ นะครับ บอกเลยครับว่า อาทิตย์หน้านี่คลิปยาวสิบนาทีเหมือนกับคลิปสอนเล่นนูบเลยครับมันคือคลิปสอนเล่นอีเลียนั่นแหละครับ ก็ขอให้สนุกแล้วกันนะครับถ้า ใครอยากดูก็มาดูที่ช่องผมได้นะครับ อ๋อแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อ๋อผมขอใบ้เลยนะตานี้ผมไม่ได้อัดให้จบนะเพราะว่า iPhone มันบอกว่าขึ้นว่าเมมเมมเต็ม ใช่ครับมันเมมเต็ม ตอนปัจจุบันที่ผมอัดเนี่ยคือผมไปเคลียร์เครื่องมาแล้วแต่ว่าตอนที่ผมอัดตอนนั้นอะ แม่ง ผมอะ จะพูดยังไงดีผมลืมเคลียร์เมมอะท่านผู้ชมโคตรตลกอะ เออแล้วแล้วมันก็บอกว่าให้ขึ้นหยุดอัดอะตอนนั้นอะผมจำได้ว่าผมแพ้ตอนช่วง Last Man ครับก็คือผมไม่สามารถฆ่า Last Man ได้ผมไม่ค่อยใจเย็นเท่าไรรีบรีบมากเลย ตอนนั้น ถ้ามีเสียงแอร์รบกวนก็ขอโทษด้วยครับว่าตอนนี้ผมอัดในรถเนาะ ก็เรียกได้ว่า ตานี้ค่อนข้างตึงมือพอสมควรนะ คือแบบผู้รอดชีวิตก็ไม่ใช่กากๆนะท่านผู้ชมโหดกันอยู่นะ แต่ว่ามันมีคนตีอากาศให้ผมดูอะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ คือเสียงผมอะอาจจะเปลี่ยนนิดนึงนะช่วงอาทิตย์นี้เพราะว่าหนึ่งครับผมป่วยแล้วเสียงมันขึ้นจมูกซึ่งแบบ โอ้โห สุดยอดเลยอ๋อทุกคน ตอนนี้วันนี้ผมไปโซสองละ ฟาร์มอีกนิดหน่อยก็น่าจะไปโซสี่แล้วแหละเพราะว่ามันมีอีเวนท์ที่พี่คูณสองอยู่ตอนนี้นะ คือไอ้คลิปแรกตอนที่ผมอัดเนี่ยมันยังไม่มีอะไรอะ อัปเดตคริสต์มาสเข้ามาแล้วก็ ตอนที่ผมอัดเสียงเนี่ยมีแล้วอ่ะแต่ว่าตอนที่อัดตอนที่ยังเล่นอยู่เนี่ยมันไม่มีนะก็เลยอาจจะแบบแปลกๆหน่อย ดูสิครับ ผมบอกผมพูดจริงนะที่ผมบอกว่าตานี้มันโคตรตึงมือ ดูดูให้ภาพมันบรรยายเอาเองแล้วกันเนี่ยดู ดูเนี่ยดู ดู จะตายกันหมดเยอะเลยนะ บอกเลยได้ไอ้เชลกี้คนนั้นนะเขาใช้ไก่ไปหมดแล้วทุกคน ยังไงก็ไม่รอดอ่ะบอกเลย confirm ให้เลยว่าไม่รอดชัวร์ๆนะ ซึ่งบอกเลยผมก็ไม่รู้นะว่ากูปาไปทำไมก่อนตรงนั้น คือเออช่องเราเราจะมีพูดคำหยาบเพื่อเพิ่มอรรถรสบ้างในบางครั้งนะ แต่ไม่ได้พูดบ่อยขนาดนั้นครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนี้ฝากกดไลค์กด sub ด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปยาว